หนงเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ แล้วก็กรรมพันธุ์เนี่ยไม่ใช่คนขาวทำไมต้องสรรหาผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มาทำให้ตัวเองดูกระจ่างใสขึ้นเนาะ เพราะว่าเราก็ชอบที่จะดูดีใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยเกลือชมพูเนี่ยหนงได้ยินชื่อมานานมากนะคะ เพราะว่าเป็นเกลือที่เขาใช้ในสปาค่ะ ที่จะช่วยปรับ balance ค่า พี เอช ของผิวนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้ผิวดูสดชื่น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นได้ แต่การที่เราจะเอาเกลือมาใช้ในทุกๆวันเนี่ย เอาเกลือมาขัดผิวตัวเองหรือขัดหน้าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เอ๊ะ มันจะใช้ได้จริงไหม มันก็ไม่ค่อยสะดวกเราเนาะ จนกระทั่งเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักกับนี่เลยค่ะ สบู่เกลือชมพูนะคะ จากแบรนด์นิสิต ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นสบู่นะทุกคน
ซึ่งสบู่นิสิตเกลือชมพูตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่เกลือชมพูนะทุกคน เขายังมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ช่วยให้ผิวของเราคงความนุ่มอ่อนโยนไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน น้ำมันฮิปโรสบริสุทธิ์ที่รู้จักกันดีว่าช่วยลดริ้วรอยและความไม่สมบูรณ์ของผิวทำให้ผิวของเรามีเสน่ห์เหนือกาลเวลา นอกจากนี้นะคะ ยังมีน้ำมันจมูกข้าวที่อุดมด้วยวิตามิน อี วิตามิน บี และเซรามายช่วยให้ผิวแข็งแรง แล้วกลิ่นเนี่ยนะบอกเลยว่าหอมมากเป็นกลิ่นคัดพิเศษจากประเทศฝรั่งเศสทำให้เรารู้สึกเหมือนได้สปาเองที่บ้านอีกด้วยหนงใช้เองแล้วแบบรู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ตกหลุมรักเลย แล้วแพ็กเกจจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สบู่ก้อนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย กรัมกับถุงตะข่ายตีฟองแบบนี้เลยค่ะ แล้วฟองคือเนียนนุ่มและหอมมากหนงใช้และประทับใจที่สุดเลย ใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำอยากให้ลองจริงๆค่ะ ตอนนี้เขามีขายที่ ซี เจ ทั่วประเทศ แต่สั่งออนไลน์ถูกกว่านะ